สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากท่านผู้ฟังคนหนึ่ง ผมขอสมมติชื่อเขาว่า คุณเมย์นะครับ คุณเมย์เนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะหลอนขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมกันนะครับ และผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเรื่องนี้กันให้ดีๆนะครับ เรื่องนี้นะครับ คุณเมย์ก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2560 ครับ ตอนนั้นน่ะตัวของคุณเมย์ก็ได้ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ บริษัทแห่งนี้นะครับ ขายวัสดุก่อสร้าง ผมขอบอกชื่อที่ทำงานของคุณเมย์ได้แค่นี้นะครับ แล้วคุณเมย์เขาก็เป็นคนต่างจังหวัด เขาก็เลยได้ไปพักอยู่ที่ห้องเช่าห้องหนึ่งครับ อยู่บริเวณหลังห้างห้างหนึ่ง เป็นห้างที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ ลักษณะห้องพักของเขาอ่ะก็เป็นห้องแถวชั้นเดียว เรียงกันอยู่สองฝั่งครับ ฝั่งละ9ห้อง คุณเมย์เนี่ยอยู่ห้องที่7ครับ การที่ไปพักที่นี่นะครับ ช่วงแรกๆอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตัวของคุณเมย์เองอ่ะก็ไปเช้าเย็นกลับ ลักษณะของห้องที่คุณเมย์พักนะครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าไปในห้องพัก ทางซ้ายมือจะเป็นผนัง ข้างขวามือจะเป็นเตียง แล้วเลยเตียงไปหน่อยนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง เลยโต๊ะเครื่องแป้งไปอ่ะก็จะเป็นห้องน้ำเลยห้องน้ำไปก็จะเป็นส่วนของห้องครัวครับ ทางฝั่งซ้ายมือน่ะจะเป็นผนังยาวไปถึงหลังห้องเลยนะครับ และเหตุการณ์หลอนๆที่คุณเมย์เจอก็เกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่ง คุณเมย์บอกว่าคืนนั้นน่ะฝนตกหนักครับ เขาก็เลยเข้านอนไวหน่อยนึง ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งอ่ะ คุณเมย์ก็กินข้าวอาบน้ำเสร็จไปที่เรียบร้อย สวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ คุณเมย์ก็เข้านอนทันที คืนนั้นฝนตกครับ แต่ไฟไม่ดับ คุณเมย์บอกว่าปกติอ่ะเขาก็นอนเวลานี้ทุกคืนนะครับ แต่คนนี้รู้สึกว่าฝนมันตกดังไปหน่อย เขาก็เริ่มนอนไวขึ้น ในขณะที่เขานอนอยู่นั้นนะครับ คุณเมย์เขายังไม่ทันหลับเลย แล้วเสียงฝนตกก็ดังมาก คุณเมย์ก็ปิดไฟ แล้วเมาะลืมตาในความมืดครับ คุณเมย์ก็เห็นว่าในห้องของเขานั่นน่ะมันมืดสนิท แต่ก็ยังมีไฟสลัวๆจากบานเกล็ดที่เป็นกระจกอยู่ทางระเบียงนะครับ ได้ส่องเข้าไปในห้องของเขา พอให้เห็นลักษณะห้องของเขาในกลางคืนครับ สิ่งที่คุณเมย์เห็น ตอนนั้นก็คือ คุณเมย์เห็นว่าที่บนตัวของเขาอะครับ มันมีเงาสีดำเงาหนึ่ง ลอยอยู่ มันเป็นเงามืดๆครับ แต่มันเป็นเงามืดๆที่ไปอยู่กลุ่มเดียว ปกติแล้วอะ คุณเมย์จะเห็นว่ามันจะเป็นเพดานสีขาวนะครับ เขาก็จะเห็นเป็นเพดานสีขาวไปเลย แต่อันเนี้ย มันเห็นเป็นเพดานสีขาว แล้วมันมีเงามืดๆเงาหนึ่ง ลอยอยู่เหนือลำตัวของเขาครับ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เห็นว่า เงามืดนั่นน่ะเริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น แล้วจู่ๆคุณเมย์ก็เห็นว่า ในเงามืดนั่นนะครับ มันมีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มองจ้องเขม็งมาที่ตัวคุณเมย์เอง ตอนนั้นคุณเมย์แทบช็อกครับทำอะไรไม่ถูก ขยับไม่ได้ ได้แต่ลืมตา แล้วก็จ้องมองไปที่ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ราวกับว่าตัวของเขาเองนะครับ โดนสะกด ให้มองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอย่างเดียว ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็มองตรงไปที่คุณเมย์ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเศร้า ซีด ผมยาวคลุมลงมาเกือบถึงใบหน้าของคุณเมย์ครับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ นอนขนานราบไปกับคุณเมย์ ในทันทีนั้นนะครับ ฝนก็ตก คุณเมย์เห็นร่างของผู้หญิงคนนี้ นอนอยู่เหนือของตัวเอง สักพักหนึ่งเลยนะครับ เขาก็เริ่มมีสติ แล้วเขาก็เริ่มสวดมนต์ในใจครับ แต่แปลกครับ การสวดมนต์ของคุณเมย์ ไม่ได้ทำให้เงาของผู้หญิงคนนั้นหายไปเลย กลับทำให้ตัวของคุณเมย์เอง เห็นร่างของผู้หญิงคนนั้นชัดเจนมากขึ้นครับ สิ่งที่คุณเมย์เห็นต่อไปก็คือ ผู้หญิงคนนั้น ใช้ชุดสีขาว เปื้อนๆซีดๆราวกับว่าผู้หญิงคนนั้น นอนบนเหนือเธอ ด้วยชุดสีขาว เสื้อผ้าชุดของผู้หญิงคนนั้นห้อยลุ่มล่าม จนมาสัมผัสกับร่างกายของคุณเมย์ครับ คุณเมย์รู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนั้นที่นอนราบขนานกับเธอน่ะ ได้ปกคลุมมาถึงตัวของคุณเมย์ มันยิ่งทำให้คุณเมย์นะครับ กลัวมากขึ้น คุณเมย์ก็เริ่มตั้งสติ และระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมไปถึง ระลึกถึงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ คราวนี้ ตัวของคุณเมย์เอง ก็ได้สวดคาถาขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ คุณเมย์เริ่มสวดนะครับ ปรากฏว่าร่างของผู้หญิงคนนั้น ก็จางลงจางลงจางลง ยิ่งสวด ร่างของผู้หญิงก็หายไปครับ พอสักพักหนึ่งคุณเมย์เธอได้มีสติ เธอก็รีบลุกขึ้นมาและเปิดไฟครับ เธอก็เห็นว่า ภายในห้องของเธอ ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลย ตอนนั้นเธอดูนาฬิกาก็ประมาณ 3:00 นแล้วล่ะครับ คุณเมย์เขาก็ตัดสินใจตื่น แล้วก็ลุกขึ้นมา ออกไปข้างนอกครับ คุณเมย์ตั้งใจว่า จะออกไปหาอะไรกินแล้วสักพักหนึ่งถ้าเจอพระที่บิณฑบาต เธอก็จะใส่บาตรให้กับร่างของผู้หญิงคนนั้น และทุกวันนี้นะครับ ตัวของคุณเมย์เองก็ได้ย้ายออกจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กลับไปทำงานที่บ้านของเธอนะครับ แล้วเธอก็ยังสงสัยว่า ร่างของผู้หญิงคนนั้นที่นอนขนานกับตัวของเธอในคืนนั้นเป็นใคร เธอก็เลยถามเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักแถวนั้นนะครับ เธอได้ข้อมูลมาว่าที่ห้องของเธอต้องย้อนกลับไปประมาณสัก10 กว่าปีนะครับ มันมีเขาเรียกว่ามีผู้หญิงต่างด้าวครับ มาพัก แล้วผู้หญิงต่างด้าวคนนี้ก็ถูกแฟนของเธอเหมือนทำร้ายร่างกาย แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เสียชีวิตที่หอพักตรงนี้นะครับ ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าดวงจิตดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครที่มีโอกาสได้ไปพักที่ห้องเช่าห้องนี้ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้กับทุกคนได้อ่านกันด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องนี้จนจบ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้หลอนกันบ้างไหมครับ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะดูแปลกๆ มันอาจจะดูว่าเป็นอย่างที่เหลือเชื่อ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เหลือเชื่อหลายๆเรื่องมันก็เคยเกิดขึ้นจริงๆบนโลกใบนี้แล้วนะครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้หลอนดีครับ สวัสดีครับ